สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมทีมงานของป๋านวยกันหน่อยครับ ไทยเจริญการช่าง ไทยแท้แรงสั่งได้ ก็อยู่แถวๆอู่ไทยเจริญนี่แหละครับ วันนี้ วันนี้มากันสองคันครับ ประมาณยี่สิบไร่ครับ มาแล้ว ข้าวเต็มแล้ว เจ้าของนาบอกว่าใส่ข้าวเบอร์ยี่สิบ น่าจะ ดูครับ น่าจะเป็นเบอร์ห้าหรือเปล่า เจ้าของนาก็ไม่แน่ใจ ป๋านวยครับ อ่ะเดี๋ยวไปคุย อ๋อเจ้าของนาไปแล้วว่าจะคุยกับเจ้าของนาหน่อย แหม มาแล้วครับ เจ้าของนาขี่มอไซค์ไปแล้ว ครับ
นี่รถผมเอง
อ๋อ
เก่าแล้วรถสิบห้าปีกว่า
คันนี้
ก็เลย ให้เขามาช่วย
อ๋อ
ที่มันท้องสองสามคัน
อ๋อคันนี้มาช่วย ครับ ข้าวโผล่แล้วครับอ่ะ คันนี้มาช่วยกันหน่อยครับ ป๋านวยไม่ทันครับ งานเยอะครับ รอบเดียวแบบว่า เต็มอุ้มเลยครับก็ถือว่าไม่เต็มดีนะครับ ก็คือแบบรอบเดียวเนี่ย สามารถขึ้นมาปล่อยข้าวได้เลย ป๋านวยบอกรถสิบห้าปี ก็ ซ่อมบำรุง ตามอายุการใช้งาน ครับมากันสองคันครับคันนี้ก็ น่าจะเป็น เนี่ยโน่นป๋านวยยืนอยู่โน่นครับ ป๋านวยมาคุมงานเองเลย รถสิบห้าปี สิบห้าปียังแจ๋วเลย โอ้ใจเย็นลูกพี่ ส่วนสเปครถก็มาตรฐานครับตู้หกฟุตสี่ปากสามเมตรตัวเดินสิบสอง roller ล่างสิบเอ็ดลูกบนสองลูก ใช้เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ครับ อยากได้ เจ ไฟ อ่า J บัสได้หมด แล้วแต่ลูกค้าครับ อ่ะ รอรถกันครับ อยู่บนถนนก็ต้องใช้ สายตาให้ดีครับ อ่ะรอรถก่อนครับให้รถปูนไปก่อน มาแล้วครับ ข้าวเขาสวยมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราส่องไกลให้ดูหน่อย อีกคัน ไปแล้วครับ ดูหน่อย ดูหน่อย ไปแล้ว ข้าวไหลดีจัด วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ฝนก็แบบ ตกแบบไม่แรงเท่าไหร่ตอนเช้า อ่า ผมลืมบอกราคาข้าวก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันนิดๆครับ ต่อตัน สอบถามเจ้าของนามา เจ็ดพันนิดๆก็ถือว่า พอได้อยู่นะ เอฟ ซี ค่าเบอร์ยี่สิบ นี่ครับส่องไกล ก็แปลงค่อนข้างจะใหญ่ครับนี่ครับ ใหญ่จัดเลย นี่ครับ อ่ะ ขอฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาทีมงานของป๋านวยมาให้ เอฟ ซี ชมกันครับ คันนี้ก็มาช่วยครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ในเพจด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ